ในโอกาสที่ นิสิตสาขาวิชาพระไตรปิฎกศึกษา ทั้ง หลักสูตรในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกของคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งจะเข้ารับ ประทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระสังฆราชในวันที่ แปด ธันวาคม ที่จะถึงนี้ ก็ขออนุโมทนายินดี ใน ความมีวิริยะอุตสาหะของนิสิตทุกท่าน ซึ่ง ตอนนี้สถานะการเป็นนิสิตแล้ว สถานะการเป็นนิสิตของทุกท่านเนี่ยได้สิ้นสุดไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นบัณฑิตเต็มตัว ก็ขออนุโมทนายินดี ใน สิ่งที่นิสิตได้ทำจนมาเป็นบัณฑิตในขณะนี้ ในการศึกษาพระไตรปิฎกนั้นก็เป็นไปตาม นโยบายของมหาวิทยาลัย เป็นไปตามพระราชปณิธานของรัชกาลรัชกาลที่ห้า ที่ให้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นได้ศึกษาพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะใน เรื่องที่เกี่ยวกับพระไตรปิฎกศึกษานี่แหละนะเพื่อที่จะนำมาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่เพื่อพัฒนาจิตใจให้สังคม ในโอกาสเป็นมงคลนี้ ผม อาตมาในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร นะครับหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระไตรปิฎกศึกษา ก็ขออนุโมทนายินดีในโอกาสนี้ด้วย สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยพรขออวยพรให้นิสิตทุกท่าน จงประสบความสุขความสำเร็จในกิจการหน้าที่การงาน มีความสุขตลอดไป ในสิ่งที่จะทำ